ไทยเบฟเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของการรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของไทยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ควรจะอนุรักษ์แล้วก็ส่งเสริมแล้วก็สืบสานต่อไปให้คนรุ่นหลังของเราเนี่ยได้รับรู้ประเพณีอันดีงามของไทยให้สืบเนื่องต่อไปครับ Water Festival ของเราเนี่ยเราสนับสนุนการทำสงกรานต์ดีงามนะครับรักษาประเพณีอันดีงามของสงกรานต์ไทยนะครับเราก็จัดให้มีพิธีสรงน้ำและก็ตักบาตรในวันนี้เนี่ยก็เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับผู้เข้าร่วมงาน นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนของบริเวณโดยรอบคลองโอ่งอ่างด้วยนะครับเพราะว่าเทศกาลสงกรานต์เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันครอบครัวของคนไทยด้วยเหมือนกันที่ทุกคนกลับมาแสดงความเคารพแสดงความรักให้กับคนในครอบครัวด้วยกันก็เลยจัดให้มีทั้งตักบาตรการสรงน้ำพระแล้วก็การรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ในวันนี้พร้อมกันเลยครับ
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา